นายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี ประธานกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือกพต.ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ติดตามความคืบหน้าการดำเนินการตามมติกพต.ในการพัฒนาและยกระดับด่านศุลกากรในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส 3 แห่ง คือด่านศุลกากรบูเกตา ด่านศุลกากรตากใบ และด่านศุลกากรสุไหงโกลก พร้อมกับเดินทางไปสำรวจพื้นที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกแห่งที่ 2 ซึ่งเป็นความร่วมมือเพื่อการพัฒนาร่วมกันของไทยและมาเลเซีย จากนั้นรองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมสรุปความคืบหน้าการดำเนินการตามมติกพต.รับฟังปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะในการพัฒนาพื้นที่ณด่านศุลกากรสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส
เราอยากให้มีสะพานคู่ เพราะในขณะนี้เนี่ย ดูจาก ปริมาณสินค้า ที่ ส่งออกและนำเข้า ผมอยากจะเทียบสถิติให้ดูนะครับว่าในช่วงปี 60 ซึ่งก่อนโควิดนะครับ สินค้าในปี 60 เนี่ย นำเข้า ประมาณ 2,000 ล้านนะครับ แล้วก็ส่งออกในปี 60 เนี่ย 1,000 ล้าน แต่วันนี้ การส่งออกนะครับ ในปี 66 เนี่ย เป็น 1,400 ล้านนะครับเรากระโดดข้ามช่วงโควิดออกไปแล้ว สถิติของการนำเข้า ก็ 1,000 ล้าน ยอดของการ ส่งออกของเราเนี่ยดีขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับก่อนโควิดนะครับ สถานภาพในการค้าชายแดน ของการส่งออกเนี่ยดีสำหรับประเทศของเรา การที่เราจะเพิ่มสะพาน แล้วให้ เข้าออกสัญจรไปมาเนี่ย ซึ่งความตกลงระหว่าง สองประเทศเนี่ย ซึ่งจะออกงบประมาณคนละครึ่งเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าสนับสนุน คณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาชายแดนใต้เนี่ยก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ ให้ดำเนินการ โดย ด่วนนะครับ เท่าที่จะสามารถดำเนินการได้
สำหรับมูลค่าทางการค้าด่านศุลกากรสุไหงโกลกในปี 2566 มีรายได้สูงสุดจาก 3 ด่านศุลกากรในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส โดยมีมูลค่านำเข้า 1,088 ล้านบาท มูลค่าส่งออก 1,456 ล้านบาท มูลค่าการค้ารวม 2,545 ล้านบาท ซึ่งการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกแห่งที่ 2 จะทำให้ตัวเลขทางการค้าชายแดนขยับเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งรัฐบาลพยายามเร่งรัดให้โครงการเดินหน้าโดยเร็วที่สุด เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงเส้นทางการคมนาคมขนส่งทั้งสองประเทศ นำไปสู่การอำนวยความสะดวกข้ามแดน การเดินทาง การขนส่งสินค้าและบริการต่างๆ
การขอสะพานแต่ละแห่งเนี่ย มีเงื่อนไข หลายอย่างนะครับ การทำ EIA ก็อาจจะใช้เวลาหรือไม่ใช้เวลาก็อยู่ที่ความพยายามผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยรวมกระทั่งตัวผมด้วยเองแต่ผมก็พยายามมาเร่งให้แล้ว การทำสะพานในฝั่ง ข้ามประเทศเนี่ยมันดูร่องน้ำดู สิ่งที่เป็นอุปสรรคการคมนาคมการขนส่ง เรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆมันมีหลายอย่างผมไม่กล้าประเมินนะครับถ้าผมประเมินว่าอีก10ปีแต่ถ้าทุกคนนอนหลับหมดไม่ทำอะไรเลย15ปีก็ไม่เสร็จแต่ถ้าทุกคนเร่ง เราคิดว่ามันจะ5ปีมันอาจจะ4ปีครึ่งเสร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ
โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโก-ลกแห่งที่ 2 ที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส รันเตาปันยาง รัฐกลันตัน ประเทศมาเลเซีย ออกแบบโดยมาเลเซีย มีความยาวของสะพานอยู่ที่ 116 เมตร คู่ขนานกับสะพานเดิมด้านทิศตะวันตก งบประมาณร่วมกันของทั้งสองประเทศ ฝ่ายไทย 160 ล้านบาท ผ่านการสำรวจพื้นที่ร่วมกัน และสรุปรูปแบบ คาดว่ามาเลเซียจะส่งแบบให้ไทยพิจารณา ภายในเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้ และจะประชุมด้านเทคนิคร่วมกันระหว่างไทยมาเลเซียในช่วงปลายปี 2566 ซึ่งรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีให้ความสนใจอย่างมากที่ต้องการจะผลักดันให้สำเร็จตามแผนที่วางไว้ เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีงานมีอาชีพมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ควบคู่ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนใต้ให้เติบโตอย่างมั่นคงยั่งยืนต่อไป ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดนราธิวาส